อ่ะสวัสดีครับอยู่กับ Mobile Legends นะครับอยู่กับโลลิต้านะครับเอลเล็กนะครับ ก็เซต emblem ก็ขึ้นเป็นสายป้องกันเลยนะ บทบาทนักแท้งนะครับพิเศษควบคุมแล้วก็ดันนะครับแล้วก็พลังป้องกันอยู่ที่ประมาณ 8-9 นะครับพลังโจมตีอยู่ที่ประมาณ 6 นะครับแล้วก็ผลจากทักษะอยู่ที่ประมาณ 7 นะครับแล้วความยากอยู่ที่ประมาณ 6 นี่มันเป็นค่าประมาณนะเพราะว่าจริงๆแล้วเขาก็มี status อยู่ที่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าที่เราพูดถึงตรงนู้นอ่ะเพราะว่าก็มันเป็นที่เขาเขียนขึ้นมาเป็นหลอดเกตให้ดูคร่าวๆนะครับ เราก็พูดให้เข้าใจง่ายเพราะไม่งั้นก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงก็ โลลิต้าก็เป็นเอลฟ์ตัวเล็กๆนะครับแต่ถือเนี่ย ค้อนนะครับ ค้อนใหญ่กว่าตัวมันอีก ก็ตอนนี้จริงๆโลลิต้ายังไม่มีนะครับแต่ว่าได้ตั๋วเล่นฟรี3วันมาก็เล่นแล้ว ถูกใจก็ เขาเรียกอะไรจัดก่อนเลยดีกว่าอะไรประมาณนี้มาดูที่ skin โลลิต้านะครับ เนี่ยพี่ว่าพี่จะซื้ออยู่เนี่ยเดี๋ยวรอบนี้ได้ดาบอีก 7,500 เนี่ย reset แล้วเดี๋ยวว่าจะซื้ออยู่ครับ นี่ครับ skin โลลิต้านะครับก็เป็น ชุดสีม่วงๆนะครับหัวแดงๆมาดูทักษะติดตัวของโลลิต้านะครับก็เป็น เหมือนกับ เพิ่มพลังป้องกันนะครับเพิ่มเกราะสีขาวให้กับเพื่อนที่อยู่รอบๆตัวนะครับ พลังงานจรวดนะครับเป็นการปาคล้ายๆปาค้อนของเขานั่นแหละแต่ว่ามันไม่ได้ปามันเป็นเหมือนเป็นรูปคลื่นค้อนออกไปนะครับ ทำ damage 190นะครับแล้วก็ศัตรูจะเดินช้าลง 50% 1.5 วินะครับ แล้วในระหว่างนั้นมันจะ reset cooldown คือปาทีแรกถ้าเกิดเราปาโดนฮีโร่เนี่ยเราจะปาทีที่2ได้ถ้าเกิดศัตรูโดนทีที่2จะติด stun นะครับ แต่ว่า ถ้า เราปาตัวแรกแล้วครั้งที่2เราปาไปโดนตัวอื่นหรือว่าระยะเวลามันไม่ทันเนี่ยก็จะไม่ติด stun เหมือนกัน มาดู skill ที่2นะครับโล่ป้องกันเป็นการกางโล่นะครับแล้วก็ เนี่ยเขาเขียนว่าบล็อกขีปนาวุธทุกอย่างที่บินมาคือพวกสายแรงเนี่ยจะ ยิงไม่ผ่านโล่ของโลลิต้านะครับ ulti นะครับ ระเบิดแก่นพลังเป็นการ ชาร์จพลังนะครับของโลลิต้าก็เขาก็ยกค้อนแล้วก็ทุบลงไปที่พื้นนะครับ ซึ่งทำ damage เป็น area วงกว้างมากนะครับด้านหน้าเป็นรูปกรวยซึ่งศัตรูที่อยู่ใน area ที่โลลิต้าชาร์จลงไปเนี่ยจะเดินช้า 75% ซึ่งแม่งถ้าไม่มี skill พุ่งหรือ อะไรพวกนี้จะหนีออกจากวงโลลิต้าไม่ได้นะครับ damage ก็อยู่ที่ 380 ถึง 1,000 กว่าเลยแล้วก็รวมกับ magic damage นะครับ ก็ แรงมหาศาลเลยเหมือนกัน มาดูที่ skin โลลิต้านะครับก็บวกเลือด100นะครับขึ้นชื่อว่าสายแท้งก็ต้องเลือดนั่นแหละมาดูเกียร์แล้วกันครับ เกียร์ เข้าที่เกียร์โลลิต้าเลยครับ เกโลลิต้านะครับก็ใช้ได้2เซตนะครับเซตบนเนี่ยจะเป็นสาย damage นะครับกับสายเวทเซตล่างจะเป็นสายป้องกันแล้วก็ลด cooldown นะครับซึ่ง เราจะลองเล่นเซตล่างให้ดูนะครับเล่นสายถึกแล้วกันในเมื่อโลลิต้าเขา ขึ้นมาว่าเป็นสายถึกเราก็เล่นสายถึกเลย ก็ใช้รองเท้าเวทมนต์นะครับ แล้วก็น้ำแข็งครอบงำ Oracle นะครับแล้วก็ชุดเกราะใบมีดนะครับแล้วก็ ปีศาจจุติแล้วก็ใช้ชุดเกราะ ใบมีดอีกตัวหนึ่งเพื่อที่ต้องการถึกแบบมหาศาล ก็เล่นในระบบแรงแล้วกันครับ เข้าเลย ก็โลลิต้านะครับใช้สั่น ไหว
Welcome to Mobile Legends!
ฝั่งเราก็มีโลลิต้าบูโน่นะ
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
ครับยุน เจ้า แล้วก็นาตา เลียแล้วก็ฟังโก้นะครับฟัง
Smash them!
โก้
All troops deployed!
ไปกับฟังโก้ก็ได้
Don't worry, my friend.
ฝั่งตรงข้ามมี เบนมีนาน่ามีนาตาเลียมีบูโน่นะครับแล้วก็อาลูกาด
I am your shield. I detest war! A painless lesson is also meaningless.
เนี่ยครับ skill หนึ่งของโลลิก็จะเพิ่มเกราะให้เพื่อนที่เป็นสีขาวนั่นแหละ ปาเข้าไปครับ
I detest war!
ชอบจังฮีโร่ไม่มี mana เนี่ย เปล่า เจ้า ฮ่า
A painless lesson is also meaningless.
เสียงแม่ง กวนตีนดิ กูสงสารมึงมากกว่าเนี่ยแบกค้อนซะ ฟังโก้ล่างมาได้เมื่อไหร่นะมึง
First blood. Don't worry, my friend. I am your shield.
อย่าพลาดละ กันนักบอ
Our turret is under attack.
ลป่าไปเรื่อยๆวิ
Life will one day run out on us all.
นี่ครับ double จุกจุก จุก จ้า ชอบเสียงมากเลย เนี่ยจะซื้อนาตาเลียก็อยากได้โลลิแล้วเนี่ย
War. Don't worry, my friend. I am your shield.
ไม่โดน
Life will one day run out on us all.
นี่แหละครับเราปาไปเรื่อยครับเราไม่มีมานาครับ
Enemy slain. War.
Our turret is under attack. Life will one day run out on us all.
นี่เนี่ยล่อ
A painless lesson is also meaningless.
ไม่ให้ยิงไม่ให้ยิง
Life will one day run out on us all.
นาตาเลีย หายไปแล้วครับ
Our turret is under attack.
บูโน่เล่นโคตร safe เลย
Don't worry, my friend. I am your shield.
โมโห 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 ulti มาตั้งนานแล้วไม่ได้ใช้ <laughs> ulti มาตั้งนานแล้วไม่ได้ใช้โมโหเอาเด
A painless lesson is also meaningless.
เอาเดเอาเด หวาย ulti ไม่ได้เอาเด หวด หวดเอาเด เดี๋ยวกลับ เรากลางกาดกลับเรากวนตีน <laughs> เราเก๋า ง้าง ulti แม่งเข้าไป กูไม่ได้ ulti ใส่มึงกูจะฆ่าคีป จะตีป้อมมึงไม่ให้ตี
Don't worry, my friend.
อะเด
I am your shield.
อะเด อะเด
Our turret is under attack.
นี่แน่ นี่แน่
I detest war.
นี่แน่ นี่แน่
Ally slain.
นี่กวนตีนล้วนๆมาดิมาดิเดี๋ยว มาดิอ้าวไม่ให้ไป ปะเรากลับกัน
Life will one day run out on us all.
เอาไปยืนแทง อ๋อเดี๋ยวไม่ได้รีเจนเลือด <laughs> ตีบ้านครับ
Your team destroyed a turret. Also meaningless. You destroyed a turret.
อะไร เอ้ากัน หาย
Our turret is under attack.
นี่ทำให้อันติบูโน่หายไปได้เนี่ย
Ally slain.
อะไรสเลเลยนะครับเขาบอกบูโน่แม่งเซ็งเลยเตะมา2ทีติดโล่
Our turret is under attack.
ผมมีตัวแกล้งตัวบู โน่ได้แล้ว
Our turret has been destroyed. Don't worry, my friend. I am your shield.
ปาเข้าไป ปาเข้าไปลากมันออกมาตีคนไม่ได้ตีคลิปแม่งนี่แหละ
I detest war.
มองหน้าอะไรอลูกาศสัตว์ เอา ทำไมทำกันอย่างนั้นล่ะเอาอย่างนี้ก็ได้เอาอย่างนี้ก็ได้เอาอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันอย่างนี้ก็ได้
Your team destroyed a turret.
ว้า แม่งแค่ได้ยินเสียงแม่งกูก็วิ่งแล้วไปป้อมกลางดีกว่าครับ เราเดินย่ำต็อกมาแล้วโอ้ข้างล่างตีกันยับ บูโน่มาอีกแล้วบูโน่บูโน่มองหน้าไอ้สัตว์ปาค้อนใส่หัวเลย <laughs> อ้าวเดินเข้ามาทำไมเดินเข้ามาทำไม เดินเข้ามาทำไม ตั้งโลครับอะไรอะอะไร <laughs> ผมว่าบูโน่แม่งโคตรเซ็งอะ อันติมา3ทีแม่งไม่ได้สักที เอาตั้งการ์ดไม่ให้มันยิงไม่ให้มันยิง
Life will one day run out on us all.
ไม่ให้ยิง ไม่ให้ยิง
Your team destroyed a turret.
ครับ เอาบูโน่ข้าง
Don't worry, my friend. Our turret is under attack.
มาเด
Enemy slain. Killing spree.
ง้างเลยเอามาดิเอาดิ
Enemy slain.
เอาดิเอาดิ
Our turret has been destroyed.
กดดันโคตรๆอ่ะเอาตั้งโล่ตั้งโล่ให้ตีให้ตี
Your team destroyed a turret.
เอาบ้านมึงแตกนะเอาไม่มากันกันนะเอา ปลา
Life will one day run out on us all.
อ้าวเสร็
You have slain an enemy.
จ พลาด
Our turret is under attack.
อ้าวไม่มีใครมา
A painless lesson is also meaningless.
ตั้ง โล่เอาตั้งโล่เอาดิ เอาดิเอาดิ บ้านแตก บ้านแตก ไถแหลกครับสองตัวนี้ เอา
Your team destroyed.
ไม่กันไม่
Our turret is under attack.
กันบ้านแตกเอา
Test war.
ตีแม่งยังป้อมในอ่ะเอา เอาดิ
Ally slain.
เป็นเกมที่ทุเรศที่สุดเลย
Lesson is also meaningless.
ไม่สน
Double kill.
เอาปลาปลาง้างง้างง้าง ง้างนี่แหละ
I detest war.
ทุบมันตีมัน
You have slain an enemy.
โอ้ไม่ไหวไม่ไหว บ้านจะแตกแล้ว แตกแล้วครับ
Victory!
เกมนี้นี่แบบว่าดันส้นตีนมาก คือฝั่งนู้นเขาไม่กันด้วยครับ อย่างว่าครับเป็นโหมดจับคู่นะครับ เมื่อกี้ลองเข้าไปแรงแล้วมันไม่มีตัวก็เลยเล่นไม่ได้ ก็เลยต้องมาลองต้องมาเล่นโหมดจับคู่ ก็โอเคครับ ก็สนุกดีครับเนี่ยทำให้ชั่งใจแล้วว่าจะซื้อโลลิดีหรือว่า จะซื้อตัวนาตาเลียดี เพราะว่าตอนเนี้ย มันมีดาบอยู่ เดี๋ยวกดดูดาบก่อนนะ เนี่ยมันมีดาบอยู่ 26,000 แล้วมันเก็บใหม่ได้อีก 7,500 แล้ว ก็มันเกิน 32,000 แน่นอน ซึ่งเราก็จะซื้อได้แค่ตัวเดียวครับ และไอตัวที่พี่ยังไม่มีเนี่ย ก็จะมี เนี่ยอาไค ฮายาบุสะต้องไปดูฮีโร่ที่ ต้องไปดูที่ตัวนี้ครับ ถึงจะดูง่าย เนี่ย เซตบนเนี่ยครับ ยังไม่มี เอลิซาก็ยังไม่มี เฟนนี่ โลลิ คาริน่า แต่คาริน่ารู้สึกมันเป็นสมาชิกดวงสมาชิกแสงดาวมันขึ้นว่ามีแล้วเนี่ยทั้งที่เราไม่ได้ซื้อด้วยนะ ก็เขาก็ให้เราเลยครับ สมาชิกแสงดาว หรือว่ากรอบหมดก็ใช้ไม่ได้ก็ไม่รู้แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวค่อยซื้อกันเพราะว่าคาริน่าเล่นแล้วไม่โหด คือมันบางไป มันปะทะไม่ได้ทำอะไรไม่ค่อยได้ครับ ก็มีโลลิแล้วก็นาตาเลียแล้วก็คากุระตัวใหม่ ก็อยากได้อยู่เหมือนกันครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันละกัน เพราะว่าเล่นโลลิแล้วมันครับ รู้สึกสนิทเดี๋ยวปลารัวๆปลารัวๆครับสนุกดี โอเคครับ จบคลิปนี้แค่นี้แล้วกันฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ แล้วก็ฝากกลุ่มMobile Legends นะครับ ของพี่ที่เข้ามาเล่นกันนะครับ ก็ add กันเข้ามานะครับ แล้วก็ บอกว่าเข้ากลุ่ม ML นะครับ ก็ LINE เกมวาว่านะครับ หรือใต้คลิปมีอยู่นะครับ เข้ามาเล่นด้วยกันเยอะๆนะครับ ก็มี น้องๆเล่นกันอยู่หลายคนอยู่เหมือนกัน โอเคครับ สวัสดีครับ